ค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง Winnie My Channel I am Nutty กันนะคะ วันข้างๆนี่ก็คือเหมือนเดิมค่ะ คุณวินนี่นะคะ คุณวินนี่คะ นิ่งๆค่ะ
ไม่เห็นลา
ไหนแน่เห็นแล้ว
ดึง ไปล่ะ
นี่ โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่าอะไรคะ
แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อแมปค่ะ
เก็บของเก็บของขโมยของ
โอ้ยขโมยของชาวบ้านนิสัยไม่ดีเลย คุณคะแล้ว เอ็น พี ซี หายไปไหนหมดล่ะคะ
อยู่ไหนก็ได้ค่ะที่มันอยากอยู่ เย่เย่เย่
แล้วพื้นที่สร้างบ้านของพวกเราล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อาหารจำเป็น
เฮ้ย แกะแกะแกะค่ะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
อาหารจำเป็นต่อเรามากนะคะ
งั้นค่ะขุดไปด้วยนะ เดี๋ยวฉันต้องไปฆ่าแกะ ที่จะทำเตียง
ฉันจะไปตัดไม้
ตักด้วย แกะลงน้ำไป
แล้วต้นไม้ตรงสูงนั่นน่ะมันช่างสง่างามเหลือเกิน
เอาไม้โอ๊กนะ ไม้สีขาวอะไม้เบิร์ด
ตกลงจะเอาไม้อะไรกันแน่
เย่ได้แล้ว
เฮ้ยตกลงจะเอาไม้อะไรกันแน่
งั้นก็เอาไม้สีขาวอะ
ไม้เบิก
เดี๋ยวฉันจะหาแกะอีกตัวหนึ่งก่อนฉันเจอขนแกะมาแล้ว อุ้ย
อืม
ขุดดอกไม้ไปด้วยดีกว่า ดอกไม้มันช่างงดงาม เอาไว้ประดับตกแต่งบ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหาแกะอีกตัวกันเลยนะคะ
ตัดไม้ ตัดไม้คือชีวิตจิตใจ ของเรา
อ๋อ ไม่มีแกะเลยสักตัว
โอ้ มีแอปเปิลหล่นด้วยฮะ
ก็ดีแล้ว เจอแต่วัว
ได้มาแล้วสองลูก
คุณวินนี่
อะไร
คุณเห็นแกะบ้างหรือเปล่า
ฉันเห็นตะแกะที่ชื่อว่าโมโมเมมิ
ฉันไม่ใช่แกะ แต่ตอนนี้ฉันเจอแล้ว นี่แน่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  อะไรวะ
ฉันไม่รู้จักแกะที่ชื่อว่าอะไร นอกจากโมโมเมมิ แกะเป็นแกะตัวแรกของฉันเอง
อะไรวะ มันชื่อไหมเหมยไม่ใช่ชื่อโมโมเมมิ
ฉันไม่ได้บอกอะไรเลยคุณ
ได้แล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ โอเคค่ะ
อยากเห็นหน้าตาแฟนเราแฟน
เจอแกะอีกตัวหนึ่งนี่ไหนนี่ไหน
นี่อัพต่อยังเนี่ย
โอเคค่ะ อุ้ย ทำไมมันฆ่ากันนักกันเย็นกันนักกันหนาว อ๋อ แกะมันฆ่ายากเหลือเกิ
ขุด
นไม่มีดาบ
ตัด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 
อยากได้แกะอะอยากสร้างอยากได้ขนแกะอะ ครับดี โอเคค่ะต่อไปแล้วก็ไปขุดดอกไม้คืน เจอแกะอีกสองตัว วันนี้ทั้งดวงดีแล้ว ถ้าคุณวินนี่เจอแกะในป่าอีกตัวนึงก็สำหรับคุณ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
หรือว่าเราจะแยกบ้านกันอยู่ดีคะ
ไม่เอา ไม่โยมอ่ะ
ฉันเริ่มเบื่อการอยู่บ้านเดียวกันแล้ว
แต่เราต้องอัดด้วยกันนะ อีกตัวหนึ่งค่ะไหนนะ
งั้นครั้งหน้าฉันเล่นเป็นผู้ชายปะล่ะ
ได้แล้วฉันก็จะยิงรับคุณ
เก็บ เก็บอันที่หล่น เก็บต้นกล้าไป
เจอแล้ว
ต้นกล้าไปเก็บต้นกล้าไป
นี่แน่ นี่ อีแกะนี่มันวิ่งไวกว่าคนเหรอ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  อุ้ย มันจะตายยากตายเย็นอะไรกันนักหนา โอเคค่ะ เราได้ขนแกะมาแล้วเอ๊ะ อ่าขนแกะหาย อ๋อได้แล้ว อีกตัวนึงไปขุดไม้ตรงไหนหรอคะ
ในป่า
โอ้โหแถวบ้านก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะทำโต๊ะคราฟกันนะ
อืม
คุณมินนี่คะวิธีสร้างโต๊ะคราฟ
โอ้ยคุณไม่มีไม้คุณจะสร้างได้ยังไง
จริงด้วยฉันมีแต่ไม้เบิด
คุณล้อฉันเล่นเหรอ คุณเล่นไมน์คราฟเป็นปะเนี่ย
เป็นค่ะ แต่ส่วน
นี่ขนาดโต๊ะครับคุณยังเล่นไม่เป็นทำไม่เป็นนี่คุณ สำหรับคนที่เขาเพิ่งได้มาใหม่นี่เขายังรู้วิธีการนะคะ ที่ได้ไก่มาแล้ว
เขา
ไก่ข้างนอกก็น่ากิน
ดอกไม้
ขุดไปดีกว่าขุดไปว่าหลุมตกไก่ เผื่อว่าสัตว์เลี้ยงของเราตาย
เจอแกะอีกตัวหนึ่งแล้ว
กลับบ้าน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้เตียงมาแล้ว คุณวินนี่เยี่ยมของ แล้วใช้ขนแกะอย่างเดียวใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช้อะไรบ้าง
เราจะต้องใช้ ไม้ด้วยโอ้โหไอแกะตัวนี้ไอไก่ตัวนี้นี่มัน
ไม้ เออไก่หรือแกะคะ
ไก่
อ๋อคิดว่าแกะ
ไก่ทั้งไก่ทั้งแกะ
อ้าวแกะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเลี้ยงจับมาเลี้ยงหน่อยก็ดีนะ ฉันหาเตียงให้คุณแล้วนะ
ฆ่าดินี่ไง ไม่อยากเลี้ยง ไม่น่ารัก ไม่ต้องเลี้ยง
อ้าวแต่ถ้าเราต้องใช้เตียงอีกล่ะ
นี่คุณไม่หิวอ่ะ
ไม่หิวอ่ะไม่หิว
ทำไมฉันหิวจังเพราะฉันขุดไม้เหรอ
โอเค ต่อไปเรามาคราฟกัน
โอ้โอ
เอ
ขอกินข้าวหน่อยครับ
ได้โจคามาแล้วค่ะ
มีใครใจบุญบริจาคให้ผมบ้างไหมครับ ขออาศัยคนใจบุญหน่อยครับ ไอ้เจ้าแกะ เพี้ยนี่ไง
เราจะสร้างบ้านแบบไหนกันหรอคะ
แบบไหนก็ได้ที่ฉันอยากจะสร้าง
มาสร้างแบบติดพื้นนะ ฉันเจอพื้นที่สร้างแล้วแหละ
ฉันบอกว่าแบบไหนก็ได้ที่ฉันอยากจะสร้าง
อ้าว ก็ได้งั้นฉันขุดไม้ไปก่อนก็แล้วกัน
อาหาร กล่องครับอยู่ไหนนะ
กล่องครับฉันได้มาแล้ว
อ๋อใช่จำได้แล้วอยู่ในนี้
เอ๊ะคุณวินนี่จะสร้างบ้านแยกกับฉันเหรอ
ผม
คุณวินนี่ใจร้าย
งั้นก็เอาไม้ของฉันไปเผื่อแล้วกัน
คุณวินนี่สร้างบ้านแถวไหนอ่ะ คุณวินนี่ฉันได้ขนแกะมาแล้วหกอัน เอ๊ะมาขุดอะไรแถวนี้
ก็มาขุดกล่องครับไงในห้องสมุดมีกล่องครับ
โอ้โห ลุงนี้ฉันไม่คราฟเองแล้ว
จิบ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 
ต่อไปเราจะสร้างบ้านตรงไหนดีล่ะคะ
ได้ยังไงก็ได้ที่ปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอ โอ๊ยคุณก็บ่นแต่ปลอดภัย
ชิบ
เพราะ
เลิศละ
ต่อไปก็ครับเตียง ตกครับ วางไว้ ครับเตียงอ่ะ มันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ต้องใช้ไม้ค่ะ
ไม้อะไรหรอ
อ้าวไม้อะไรดีล่ะคะ
ไม้โอ๊กใช่ป่ะ
ไม้อะไรก็ได้แต่มั้งคะ
อ้ายฉันนี่เบื่อคุณจริงๆ
ก็มาไม้อะไรก็ได้
ไม้อะไรก็ได้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ก็คุณยังไม่ได้แปรรูปไม้เลยอ่ะ
มันต้องแปรรูปเหรอ ไม่บอก
ถึงฉันไม่บอก
ได้
คุณก็น่าจะรู้นะ
ฉันครับเตียงมาแล้วค่ะ เอ้ครับที่ขุดไหนก็ดีนะ
โอ้น้ำมันไผ่ บ้านเราต้องการไผ่
งั้นฉันสร้างบ้านตรงนี้ก็แล้วกัน แถวเนี้ยโอเคเปล่า
โอเค
ก็ต่อไปก็แปรรูป ไมโอเลย นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนหมดแล้ว มาบ้านอันใหญ่
อืม
เอาบ้านหลัง อุ้ยอีหมูบ้า
อืมต่างว่าต่างว่า
ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้กำลังวางไม้อยู่
พื้นที่ พื้นที่
ตรงนี้ไง
พื้นที่ พื้นที่ของเรา
ไม่เอาหรอ
พื้นที่ชิบชิบ
นี่เท่านี้นะ
อืม ก่อนอื่นเคลียร์ดินก่อนดีกว่า
เดี๋ยวฉันต้องเพิ่มดินไปด้วย
อืม พอดีไหมนะ เคลียร์
อย่างเงี้ยล่ะ อ่ะหมดแล้วไปขุดไม้ก่อนดีกว่า สงสัยจังบ้านของคุณอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็เอาฝั่งนี้
มาอยู่กับฉันเถอะ ไม้แถวบ้านไม่มีเลย
ขุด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 
หมูเยอะจังแถวบ้าน
เออซอมบี้
เฮ้ยอยู่ไหน
ฉันได้ยินเสียงซอมบี้มาจากเครื่องคุณ
โอ้ตอนนี้ฉันต้องอยู่รวมกับคุณแล้วแหละ
ไม่ได้ คุณก็อยู่ตรงที่มัน ตรงที่ที่มันนี่ไง ไม่มืด
นี่มันก็สว่างแล้วนะ
ก็ซอมบี้มาไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้นี่คุณ
อยู่ไหนอะ นี่ฉันก็ไปกล้าหาไม้เลยดิ
งั้นก็ไปตรงที่มีแต่ต้นเดียว เดียวๆอยู่ดิ
โอ้ย ช่วยหาไม้โอ๊กมาให้หน่อยชี
ตรงนี้ไม่ว่าง
ทำอะไรหรอ อ่ะ
กำลังยุ่ง
นี่เหรอพื้นที่ของพี่วินนี่
เจอกันใหม่พาร์ทหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามคลิปพวกเราของใหม่ๆทุกครั้งด้วยนะคะ บายบาย